อ่ะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ละแวกกรุงเทพปริมณฑลก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อาจจะมี after shock มาอีกหรือเปล่า ก็ดูแลตัวเองกันด้วย เราไปเจอเรื่องร้ายๆกันแล้วนะคะ เราไปฟังดวงD ๆกันต่อดีกว่าค่ะ ไปเริ่ม เจ็ดนักษัตรเทวดาส่งข่าวนะคะ กับผู้ที่เกิดปีฉลูชวดเถาะมะโรงมะเสงละกาจร ฟังให้ดีนะคะ เตรียมกดน้อมรับคำนั้นได้เลย เพราะว่าช่วงนี้ คุณจะการงานปัง ธุรกิจเติบโต การเงินเลิศค่ะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วย และคำทำนายนี้โดยแม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาเรามาฟังรายละเอียดกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นคำทำนายในช่วงดาวย้ายทั้งเจ็ดนักษัตรนี้ ดวงเด่นที่ส่งผลเรื่องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินความรักสุขภาพ และเซนส์สัมผัสที่เทวดาได้ส่งข่าวถึงคุณนั่นเองค่ะ คนที่เกิดปีฉลู ชวด มะโรง มะเสง ละกา และคนที่เกิดปีจอด้วยค่ะ ทั้งเจ็ดนักษัตรนี้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมกดสาธุ กดน้อมรับคำนายเรากันได้เลย อ่ะ เรามาเริ่มฟังกันค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะ คุณเหมือนกำลังไต่บันไดชีวิตนะคะ พอได้ก้าวผ่านอุปสรรคใหญ่มาแล้ว อาจจะแบบมีใจสั่นๆกันบ้างนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าผ่านเดือนนี้ไปเนี่ย อะไรที่เคยหนักมันก็จะเบาลงได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ดวงนี้ก็คือจังหวะดีมาก มีช่องทางรวยแบบไม่ต้องพยายามมาให้คุณได้จับจ้องกันค่ะ อ่ะ มาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ก็ดีไม่แพ้กันเลย หาเงินคล่องมือขึ้นนะคะ มีเงินเข้าเป็นเงินก้อนด้วย รายจ่ายลดลงค่ะ เงินเก็บเริ่มเก็บอยู่แล้วด้วย แถมยังมีดวงเรื่องโชคลาภนะคะ จะได้มากหรือจะได้น้อย ขึ้นอยู่กับบุญและกุศลที่คุณทำกันเลยค่ะอ่ะ ใครที่อยู่ในช่วงนี้คะ เริ่มสะสมบุญ สะสมกุศลให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะ เผื่อจะได้แบบได้รับโชคหล่นทับกับเขาบ้างนะคะ ใครที่แบบว่ารองวดนี้อยู่ลองไปทำบุญก่อนนะคะ เผื่อคุณจะถูกหวยกับเขาบ้างนะคะอ่ะ พิเศษนะคะที่สุดคือช่วง ยี่สิบแปด มีนาคม เปลี่ยนดวงนะคะ ใครเหนื่อยใครทุกข์จะเริ่มคลี่คลายขึ้นค่ะ แนะนำให้ทำบุญชุดผ้าไตรนะคะ หรือซื้อนอกวัดเอาไปถวายเองก็ได้เพื่อหนุนดวงให้ดีขึ้นค่ะ ที่พีคเลยนะคะ คือช่วงนี้หลายคนอาจจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะ มีการจัดบ้านใหม่เปลี่ยนสีผมใหม่นะคะ ไปคลินิกเสริมหล่อเสริมสวยกันให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนภาพหน้าจอมือถือเสริมดวงนะคะสำหรับใครที่อยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ นี่ของเราก็มีไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า อ่านะคะ อย่างดวงD ก็มีวอลเปเปอร์นะคะ มีให้ถึง สิบสอง ลายเลย จะเสริมเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ทุกคน เข้ามาเลือกซื้อกันได้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์หรือทัก inbox เข้ามากันได้เลยนะคะ ไปฟังดวงกันต่อค่ะอ่ะ ช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์กันด้วย เพราะช่วงนี้นะคะ ใจแอบอ่อนแอนะคะ อ่อนไหวง่ายหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ บางคนง่วงตลอดเวลาเลย อาจจะเป็นที่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ หรือเป็นการคิดมากล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ กินนอนให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆ เมื่อเราสุขภาพดีนะคะ จิตใจดีแล้วก็จะทำให้เรามีดวงดีๆ แล้วก็เพิ่มความปังให้อีกขั้นหนึ่งค่ะอ่ะ เป็นไงบ้างนะคะสำหรับคำทำนายวันนี้เป็นของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนค่ะ ใครชอบฟังคำทำนายดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจดวงD ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับใครอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะ นี่เลยแล้วก็ทักแชทมาหาเราได้เลยนะคะ บ๊ายบาย